ค่ะสวัสดีค่ะพวกหนูนะคะเป็นกลุ่มสรุป ผลการโต้วาทีของทั้งสองกลุ่มก่อนหน้านี้นะคะ โดยสรุปกลุ่มแรกนะคะก็คือหัวข้ออะไรนะ คำนำหน้าชื่อของเพศสภาพนะคะก็คือฝ่ายเสนอเนี่ยเสนอว่า สนับสนุนการใช้เพศคำนำหน้านะคะตามเพศกำเนิดเพื่อรักษาข้อมูลเกี่ยวกับการแพทย์นะคะ โดยฝ่ายค้านนะคะได้โต้ว่าเห็นว่าต้องการให้ใช้คำนำหน้าตามเพศได้นะคะเพราะว่าเป็นสิทธิเสรีภาพของคนนั้นๆค่ะก็คือฝ่ายเสนอเนี่ยจะแย้งมาเกี่ยวกับข้อมูลทางเพศนะคะแล้วก็ฝ่ายค้านจะแย้งไปถึงเรื่องสิทธิเสรีภาพของบุคคลนั้นๆค่ะ ฝ่ายเสนอนะคะ บอกว่าการที่เราเปลี่ยนคำนำหน้าเนี่ยมันไม่ควรเพราะว่ามันส่งผลต่อการรักษานะคะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการแพทย์นะคะก็คือมันจะไม่สามารถระบุเพศของคนคนนั้นได้อย่างรวดเร็วนะคะมันจะทำให้การรักษาอาจจะ ผิดแล้วก็คลาดเคลื่อนค่ะ ส่วนฝ่ายค้านนะคะบอกว่า
ฝ่ายค้านนะคะบอกว่า เห็นว่าเป็นการปิดกั้นสิทธิเสรีภาพของบุคคลนั้นๆค่ะ การเปลี่ยนคำนำหน้าชื่อตามเพศสภาพอะค่ะ ไม่ได้ส่งผลถึงข้อมูล ส่วนตัวขนาดนั้นค่ะ ฝ่ายเสนอก็บอกว่าเห็นว่าเพศสำคัญต่อการรักษามาก เพราะว่าเวลาดูข้อมูลจะสามารถระบุได้ว่าควรรักษาตามเพศอะไร ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนข้อมูลทั้งหมด และอันสุดท้ายนะคะ ฝ่ายค้านบอกว่า เห็นว่าแพทย์ยึดตามอาการไม่ได้ขึ้นอยู่กับเพศค่ะ
ต่อไปนะคะจะเป็นสรุปการ โต้วาทีของกลุ่มที่1กับกลุ่มที่4นะคะเรื่องโรงเรียนเป็น ที่สำหรับ เป็นที่ปลอดภัยสำหรับ LGBTQ ในการแต่งตัวตามเพศสภาพ ได้หรือไม่นะคะฝ่ายเสนอนะคะเสนอว่า LGBT นะคะจะต้องการแต่งตัวตามเพศสภาพนะคะเพราะว่าโรงเรียนเนี่ย ยังมีความไม่เปิดกว้างในเรื่องนี้นะคะ ฝ่ายค้านบอกว่า เพศกำเนิดนะคะก็ควรต้องแต่งกายตามกฎแต่งกายตามความเป็นชายความเป็นหญิงนะคะ
แล้วก็ฝ่ายเสนอนะคะบอกว่า เห็นว่าควรมีความเท่าเทียมเพื่อให้สิทธิเสรีภาพแก่บุคคลนั้นๆค่ะ ฝ่ายค้านก็บอกว่าไม่ควรเพราะเหมือนเป็นการเอาเปรียบผู้ชายนะคะ ที่แต่งตัวตามเพศกำเนิด ฝ่ายเสนอก็บอกว่าควรแบ่งแยกเพศสภาพกับเพศกำเนิดค่ะ ไม่ควรเอามารวมกัน และฝ่ายค้านนะคะบอกว่าควรเป็นไปตามกฎของโรงเรียนค่ะ ฝ่ายเสนอก็ บอกว่าโรงเรียนสมควรให้เสรีภาพนะคะ ไม่ควรยึดติดอยู่กับกฎค่ะ
ค่ะจะพูดถึงเรื่อง การแพทย์แล้วก็เพศ LGBTQ นะคะ ในปัจจุบันนะคะได้มีการศึกษาเจาะลึกวิจัยนะคะว่าความหลากหลายทางเพศของ LGBTQ เนี่ยมีมากยิ่งขึ้นกว่าเมื่อก่อนก็คือมีการเปิดเผยมากขึ้นยิ่งกว่าเมื่อก่อน คืออัตลักษณ์เพศนะคะและรสนิยมทางเพศในกลุ่ม LGBTQ ไม่ใช่โรคค่ะแล้วก็ไม่ใช่ภาวะผิดปกตินะคะ ในกลุ่มคนข้ามเพศนะคะแพทย์วินิจฉัยว่าเป็น gender dysphoria นะคะความไม่สอดคล้องของเพศสภาพที่ตนรับรู้กับเพศกำเนิดค่ะโดยระบุว่าไม่ใช่ความผิด ปกติของจิตใจนะคะ แล้วก็ในอดีตนะคะคนส่วนใหญ่ในโลกนะคะมีการแบ่งเพศเป็นสองแบบนะคะก็คือชายหรือหญิง แต่ในปัจจุบันนะคะก็ต้องยอมรับนะคะว่ามีเพศหลากหลายให้เรา ได้จำกัดความของตัวเองมากขึ้นนะคะสุดท้ายนะคะการที่ เราจะเป็นเพศหญิงหรือเพศชายนะคะไม่ได้มีผลกระทบ ต่อชีวิตประจำวันหรือว่า สิ่งต่างๆที่เราทำนะคะทุกอย่างมันก็ยังเป็นไปต่อได้เหมือนเดิมนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการแพทย์การแต่งตัวในโรงเรียนหรือว่าจะเป็นการใช้คำนำหน้านะคะก็ขอจบการสรุปเพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณค่ะ
เอา